โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ก็จะพาน้องเนี่ย ไปหาขุดจิ้งหรีดนะที่เขาเรียกอย่างก็กิ้งก่งนะครับผม นะผมมากับพี่จินดานะครับ
ครับสวัสดีครับจากช่องจินดา Channel เหมือนเดิมนะครับผม
ครับผมไป
ไป
นี่ทุกคนอุปกรณ์ของเราก็จะมี จอบนะ ส่วนน้องเนี่ยก็
น้องเบ็ด
ถือขวดไปแล้วนะครับ
น้องไป
ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมงแล้วนะพระอาทิตย์เนี่ยก็ใกล้ตกดินละ ลองหาดูดิ ควนลองเข้าอยู่ปะ น้องเขาบอกน้องเขาหาเป็นนะ
เขาเคยกินจิ้งก่งนะจิ้งหรีดหรือว่าจิ้งหรีดแต่ว่ากินแบบดิบๆนะไม่ได้กินสด
จิ้งหรีด
เดี๋ยวกว่า เจอไหม แต่ก็ดู
ไม่รู้ว่าเราจะหาเจอกันเปล่านะพี่จินดา
เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จิ้งหรีดออกเลยนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะรกมากนะเพราะเมื่อก่อนอ่ะมันจะไม่รกขนาดนี้นะเราก็หากินง่าย
ใช่
เดี๋ยวว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวเลย
เรียกว่า ช่องแกะ
มึงคนเตี้ยนะมือหลอง มือลองไอ้ช่องตลาดช่องเขา
มันมือที่ช่องแกะเลยพี่นะ เลยเป็นเอาสิละ
ได้
เฮ้ยเบนเหมือนเจอเห็ดนี่
เห็ดอะไร
เห็ดคนเห็ดคน
เห็ดหัวเหลืองด้วย
แต่เป็นเห็ดคนหัวเหลืองนะ
กินได้นะ
กินได้กินได้ แต่มันจะลื่นๆนะมันจะไม่อร่อยเหมือนเห็ดคนแท้
โอ้ย ไม่แน่นะเห็ดอาจจะขึ้น ขุดดิ
ๆหัวหลุดแล้วด้วย
หัวหลุดละ
มีก็ไม่ได้มา เจอดอกเดียว เดี๋ยวถามน้องว่าน้องเคย เจอเห็ดแบบนี้ไหม ไม่เคยเจอเขาไปอยู่อ่ะเคยเจออ๋อเขาบอกเขาอยู่ในป่าเขาเคยเห็นนะแต่เขาไม่เคยกิน
ไปเจอดอกเดียวเราไม่เอาดีกว่า
ไม่รู้เขาจะกินยังไง ไป
ได้นำคุณเอาเกี้ยเชียว
เคยเจอ
เราเนี่ยต้องพยายามให้น้องใส่เสื้อนะทุกคนปกติเนี่ยน้องจะไม่ใส่เสื้อนะที่เรามาเนี่ยเพราะว่ายุงเยอะมากเลย เราต้องให้น้องเนี่ยใส่เสื้อนะครับผม
บังคับให้น้องเขาใส่เลยนะ
ลองหาดูดิพี่นะ
หาจิ้งหรีดนะ แต่ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่นะ
ลองหาดูดิโอ้โหจะเจอป่ะ
ไม่น่า
อ๋อเคยอยู่บ่ควะลิ อยู่นะเคยอยู่อ่ะ
ร้องเขาเยอะเลย ที่อยู่ในหมดโอ๊ต จากเขาไปอ่ะ
คืออะไร
น้องเขาบอกว่าให้ไปทางนู้นนะพอได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องเยอะมาก ตามน้อง นั่นแหละ
ปอตัว
เฮ้ย เขาบอกไปทาง
โอ้ย
ต่อไป
ได้แล้ว โอ้โหทำไมเราไม่เจอสักรูเลยนะ
กิ้งกือ น้องจะเดินได้เลยวิ่งได้เลย
เดี๋ยวอยากว่า แค่ไหนกันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะมาดูตรงนี้ก่อน ไม่ใช่เรามาดูเห็ด เพื่อเจอเห็ดไง
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดผมน้องนะเพราะว่ายังไม่มีเวลาแล้วแต่ว่าจะตัดแบบแน่ๆเลยผม น้องก็ยังไม่ค่อยกล้ามาไม่กล้าหาผมนะ แล้วผมที่
เจอป่ะพี่จินดา ไปเราลองข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าไป
เดี๋ยวขับรถทางนู้นนะ
พี่ได้เวลา
เลย โอ้เหยียบหลุม อุบัติเหตุนิดหน่อย อุบัติเหตุ พูดไม่ชัด ไอ้บ้า
อุบัติเหตุ ที่เขาร้องเพลงไงโอ้ยุงโคตรเยอะเลย ดินแบบนี้มันน่าขึ้นนะ
มันไม่แห้งนะ มันชื้น
เอาเหรอลองแยกกันหาดูดิ โอ้ เจอป่ะพี่จินดา
เจอ เร็ว เร็ว
โอ้ย
เดินนะปู่น้องอ่ะว่า
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะแยกกันหาดู
แยกกันหานะ
เหมือนมีคนมาขุดด้วยนะเนี่ย เหมือนมีคนมาหาขุดกินด้วย
โอ้จิ้งหรีดเนี่ยปีละครั้งนะครับหาทานยากมากเลย มีแค่ปีละครั้ง หากินก็ยากนะ
โอ้โหทุกคนหาไม่เจอเลย พี่นาขวะ เดี๋ยวยา น้องบอกน้องไม่เจอนะครับ เฮ้อ เดี๋ยวยาคว่า คนนั่นแหละ พี่ดา น้องบอกน้องเจเฮ็ด เขาอะไรทุย
ฮะ
เห็นเมา
อ๋อผมมาแล้ว กินไม่ได้ น้องเธอจะเสร็จตรงนี้
เห็นเมานะ
อยู่ในป่า กินไม่ได้นะครับ เราไม่เจอเลยอ่ะเด็ก
เออ
แต่เราไม่ต้องเลย เออไม่ไป เราจะไม่เจอเลยนะ
เดี๋ยวยา
ก็จะข้ามไปหาฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
รู้สึกว่ากิ้งกือนี้จะเต็มเลยนะทุกคน
มีป่ะ
กิ้งกือ
จริง
เจอกิ้งกือหลายตัวละ
โอเคครับเดี๋ยวไปดู ที่ฝั่งนู้นครับจะข้ามไปฝั่งนู้น
โหทุกคนหากินยากมากเลย หากินยากมากเลยนะพี่อินดา
จริงๆ แล้วมีปีละครั้งนะ
ใช่ในปีละครั้ง
จะมีช่วงหน้าหนาวเนี่ยอันนี้ใกล้หน้าหนาวนะ มีช่วง
โอ้โห
เดือนตุลาเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิด
ไปเดี๋ยวเราลองข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า
นะเราข้าม
ไปครับผมเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะเราก็ได้เจอแล้วนะครับผม ที่จับดีๆนั่นไงทุกคน
ห้องดีห้องดีเออ
พองกี่เหรอ โอ้นี่เลยนะทุกคน
เฮ้ย โอ้โห เว้ยเว้ยกัดกัด
จับเลยจับเลย
กัด น้องน่าชำนาญมากกว่า
มีน้องยังร้องโอ้โอ้เลย ไม่ได้ชุดละ
กัดจริงอะ เออนี่ไงกัดได้ละ
ไม่ทันดันเลย นี่นะทุกคนหายากมาก ได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง นี่เลย อันนี้นะครับเขาก็เรียกว่ากิ้งก่ง หรืออย่างก็จิ้งหรีดนะ
ไปเดี๋ยวไปหาต่อ
นี่เลยทุกคน หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะ
เจอป่ะเดี๋ยว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาต่อเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะเราก็ได้เจอแล้วนะครับ
ไอ้เบนมีสองรูอะ
รูนั้นแหละใช่ป่ะตันป่ะ
เอออันนี้ไม่ตาย
นั่นก็ตรงนู้นแหละ
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่ก็พอเลยเว้ย
พอปะพอเข้าในโคตรนะ
เอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วแป๊บนึงโอ้โห น้องมาแล้วค่ะ เยอะ เรียวเรียว
นะ
เข้าไปข้างใน
เดี๋ยวอย่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้เจออยู่นะนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ เฮ้ยได้แล้วนะ
จับไว้จับไว้
เออนี่จับนี่ห้องเรียว ห้องเบียว พออย่าพอเข้ามาอย่า เออ มันจะแต่ว่าเอาอย่า เฮ้ย
จับแล้ว
จับเลยพอไปซะ
พองพองพอง
พอพอพอ เออนี่มาเอา
บ้า
ได้นะ
โอ
แต่นี่จุดเดียว
้ นี่นะทุกคนกว่าจะหามาได้นะ หายากจริง
เพิ่งได้2 ตัวนะหาตั้งนานแล้ว หากินยากมากเลย ยุง
ไปโอเคทุกคน
ไป
เดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยดีกว่าแบบพี่จินดา นี่นะครับทุกคนเราเนี่ยก็ได้ หากันแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้มาหาที่ไร่แล้วนะ โหพี่ดาดูดิพริกเต็มเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นใช่พริกหยวกป่ะ ทุกคนนี่นะ นี่ก็จะเป็นพริกหยวกนะครับผม น้องแกก็หาไม่เจอนะทุกคน โอ้ มันหากินยากมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันได้กินปีละครั้งใช่ไหมพี่จินดา
ได้กินปีละครั้งใช่
คุยกันเร็ว เร็วขึ้นเร็ว
ยากมากนะ แล้วอร่อยมาก
โหรกมากเลย
น่าเจอเลยแต่ได้ยินเสียงร้องนะ
เราก็ได้ยินเสียงร้องในป่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านู้นไป ถ้าไม่เจอเดี๋ยวก็จะพาน้องกลับไปกินข้าวอาบน้ำละ
ไปส่งบุญแล้วล่ะ
ได้เพิ่ง2-3 ตัวเองอะ ที่2-3 ตัวนี้คือน้องเขาเนี่ยจับได้นะ
จับได้ตัว จำได้3 ตัวนะ แล้วขับรถนี้นะ
ลองเดินมาหาดูข้างล่างดิ โหหากินยากจริง ขั้วก็ชุยอะไร นี่นะทุกคน เพิ่งได้แค่นี้เองอะ2ตัวละอีกตัวนึงหายไปไหนวะ
ไล่ได้3ตัว
น่าจะหลุดไป เดี๋ยวขั้ว
เรียกว่า โอ้โหรกมากเลยเบ้ รกมากจะทางไหนดี
ลองเดินดูข้างทางแต่เราก็ได้ยินเสียงมันร้องนะ เสียงอะไรวะ
นกกระปู
เดี๋ยวทุกอย่างว่า
เดี๋ยว
เป็นเนื้อได้ชนะแม่ จะใส่ในคุซ้อม สู้คุยกันเขาคุยกันแล้ว นั่นแหละ น้องเขาชวนกลับแล้ว
อ๋อน้องเขากลับบ้านนะเบ๊
เด้อแหละนะฮะ ไปทุกคน
ข้าววินี่คือ ข้าววินี่อ่ะ ฮะข้าววินี่อ่ะหิวข้าวเหรอ น้องหิวข้าวน้องบอก อันนี้ก็ประมาณ5 โมงได้เบ๊พระอาทิตย์ตกดินละน้องหิวข้าวนะ
ใช่
มือคุยท้องใจเธอ เออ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 นั่นแหละ แล้วกลับบ้านใช่ไหมเบ๊นะ
ใช่
น้องหิวข้าวละ
ก็โอเคครับพี่สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม มาเพราะว่ามันหากินยากไงพี่ดา
หากินยากจริง
หากินยากจริงปีละครั้งนะทุกคน
ใช่ค่ะ ไปเดี๋ยวพาน้องกลับบ้าน
ได้ 2 ตัวก็อย่างน้อยก็ได้อยู่ ได้นะแต่ก็ได้นะครับผม
ใช่ครับผมเดี๋ยวจะให้น้องกินหมดเลยนะเราไม่ให้แย่งน้องกิน เขาให้น้อง
น้องบอกว่าอร่อยมาก
เขาอยู่ในป่านะเขาได้กินแต่ดิบๆนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำสุกให้น้องกิน ไป
ก็โอเคครับพี่สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไป